พุทธศาสนาได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งความสุข ดังมีพระพุทธวจนะตรัสยืนยันว่า นิพพานังปรมังสุขัง แปลว่านิพพานเป็นบรมสุข ทำอย่างไรความสุขที่ใครต่อใครหมายปอง จึงจะบังเกิดขึ้นมาในชีวิตจริง หนึ่ง บอกตัวเองว่าโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สอง พัฒนาตนให้เป็นคนมีปัญญา สาม วางตนเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยชีวิต สี่ รักความรู้ เชิดชูความจริง ห้า มองโลกในแง่ดี หก ไม่วิ่งตามมาตรฐานอันไร้สาระของสังคม เจ็ด เป็นอิสระจากการเปรียบเทียบ แปด ไม่ให้ราคากับคำเขาว่ามากเกินไป เก้า ไม่อยากได้ ไม่อยากใหญ่ ไม่ริษยา สิบ ไม่ยึดติดอัตตา สิบเอ็ด รู้จักปล่อยวางเมื่อพบเหตุสุดวิสัย สิบสอง เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ สิบสาม มีเกียรติคุณบริสุทธิ์ชุบชูใจ สิบสี่ ฝึกใจให้คุ้นเคยกับสันติสุขอันประณีต และ สิบห้า ฝึกจิตให้เป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคน ขอเพียงหมั่นฝึกตนให้มีปัญญาแหลมคม